ชาวตะกร้าทุกคนนะครับคือผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกันในส่วนของร้านค้าพเนจรนะครับก็ คร่าวๆที่คำนวณมาก็ประมาณแปดร้อยกว่านะ แล้วก็กว่าเลยแปดร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะครับอืม เดี๋ยวผมขึ้น insert ภาพให้นะสำหรับใครที่จะเหมานะครับสำหรับใครที่ คิดว่า ช่องสองมันจะออกเป็น <laughs> ช่องสองมันจะออกเป็นฝั่งนี้นะก็ถ้าการันตีก็คงจะแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับอืม ถ้าที่คำนวณไว้เดี๋ยวผมขึ้น insert ภาพไว้ให้นะสำหรับใครจับจ่ายสอยได้นะอืมอัตรา rate มันอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่คนที่สุ่มร้านค้าพเนจรจะรู้อยู่แล้วนะครับอืมอืม ก็ นานาจิตตังครับแต่ส่วนตัวมองว่าทั้งหมดเนี่ยเออแต่แต่ skin ในหมวดหมู่ทั้งสอง skin เนี่ยส่วนตัว คิดว่าถ้าช่องสุดท้ายออกอันนี้ก็คุ้มอยู่นะเพราะเราเลือกไวเปอร์กับเซเนียลได้ไงอืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย Dystopia Infuser เฟเวเป แล้วก็ Demonic Creation นะครับอืม skin เซเนียลสวยมากสำหรับใครเป็น main เซเนียลเนาะแล้วขวาสุดนี่จะเป็นดาวินนะดาวินทั้งสอง skin เลยนะครับดาวินเนี่ย นี่บลูเบิร์ดกับซูก้าดาวินไทเกอร์ฮันเตอร์นะครับ อืม แล้วที่ผมคิดว่าน่าจะออกเป็นอันแรกก็น่าจะเป็นอันนี้มั้งกิกเน็ตนะครับ เอส ที แอล นะหนึ่งหกสองกับนาคอนนะเมชาเทมเพิล อืม ส่วนตัวคิดว่างั้น ใช่ แล้วใครสนใจก็จับจ่ายสอยได้ครับก็แปดร้อยเก้าสิบเก้าสำหรับการันตีเนาะ อืม สำหรับใครเหมาก็ในส่วนของพิเศษสอง skin เก้าสิบเก้านะครับหรือ เลือกรับหนึ่ง skin เพียงหกสิบเก้านะครับ แล้วถ้าใครบอกว่าให้ผมซื้อนะผมจะตอบไปว่าผมมีหมดแล้วนะครับ skin เหล่านี้นะ อืมถ้าใครได้ดูช่องผมผมจะเคยรีวิวถ้าจำไม่ผิดนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมรีวิวเลเตอร์ skin นี้ไหมเปต้าเคยรีวิวไปแล้ว เอ่อซิลิก้ารีวิวแล้ว เอ้ยโตโร่กับอิฟเน็ตก็รีวิวแล้วนะฟลอเรนติโนไม่แน่ใจเออร์ลรีวิวแล้ว แต่ มูหลาดผมก็ไม่แน่ใจนะมูหลาดน่าจะเคยรีวิวแล้วมั้งในช่องเรานะครับรวมๆก็รีวิวเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เล่นให้ดูนะครับช่วงนู้นเนาะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตกิจกรรมในส่วนของ ซื้อพิเศษซื้อสอง skin เพียงเก้าสิบเก้าคูปองหรือจะซื้อ skin เดียวก็ได้นะครับเพียงหกสิบเก้าคูปองครับ ถ้าใครอยากได้สอง skin ก็คุ้มหน่อยเออถ้าจำไม่ผิดผมได้เออร์ลมาประมาณเท่าไหร่วะ ผมลืมนะ ห้าสิบปองมั้งสุ่มตอนนั้นลืมนะ อืมนานแล้วคลิปคลิปนานอยู่นะก็ชอบอะไรด้วยช่วยกดแชร์กด subscribe จะเป็นใจคนทำคลิปให้ครับส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามไว้นะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันก็อยู่ประมาณหกสิบเจ็ดดาวนะ เดี๋ยวว่างๆก็กดเดี๋ยวอีกแปดวัน re-rank แล้วนะครับก็จะพยายามขึ้นไปให้สูงเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะจริงๆอยากเอา Immortal นะแต่ผมกดโซโล่ไง อืมแล้วผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับก็ แล้วเจอกันเจ้าเน่บัตรนี้อย่าลืมอะไรนะกด subscribe นะ bye